เดี๋ยวจะเหลือไว้กินตอนเช้าด้วย
โห <laughs> มันอร่อยขนาดนั้นเลย
ใส่ถ่านเนี่ยไฟจะแย่อยู่นานใช่ปะ
วางถ่านลงปึ้ง ว้าว เป็นตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไม่ น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดติดตามช่องน้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะเอากดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใส่ถ่านเนี่ยไฟจะแย่อยู่นานใช่ปะ
วางถ่านลงปึ้ง เอาไม้ใส่
ไม้ใส่ เอาไม้
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเดี๋ยวไปล้างมือ
ไหนโชว์มือสิไหนโชว์มือสิ ดำปีปี
ค่อยไปล้างมือ
ต่อไปจะเป็นการจุดไฟนะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเป็นคนจุดไฟให้นะ
โอเคเดี๋ยวไปล้างมือกันนะ
หายตัวไปตอนนี้ก็เริ่มก่อไฟแล้วนะคะ
เกาะไฟ แล้วก็ตีไข่แดง จะทำอย่างนี้ให้ตอนถ่านเสร็จ ที่ถ่านมาเสร็จ อู้นวลเลย
นวลเลย
ไม่เห็นสีขาวแล้วนะ
โอเค
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว
พักไว้นะคะ
ทำแบบนี้ มา
โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถอยไปอีกหนูอะถอย ถอยหลัง
วิธี การทำข้าวจี่นะคะตะวันก็เอาไข่ใส่นะคะ ทั่วๆเลย ใช่ไหมคะ ตั้งใจระดับ10ค่ะ แล้วก็ย่างต่อนะคะ กินอะไรคะ
มะม่วง
มะม่วงหวานไหม หวานหรือเปรี้ยว อร่อย
โอ้สีน่ากินเลยนะ
ตอนนี้ข้าวจี่น้องตะวัน
อย่าให้มันโดนนี่มันจะดำ
ก็ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ น่าอร่อยมากค่ะ โอ้ดูพลิกพลิกพลิกด้านพลิกด้าน
อย่าให้โดนทาง
ว้าบ
ถอดตูดเลย Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ว้า ว
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ตะวันตั้งใจ มากค่ะ
Skip to
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการชิมนะคะ
Loo, skip to my loo, loo, skip to my loo,
โอ้โห ได้เสร็จแล้วการชิม
ยำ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 
มานะจ๊ะมานะจ๊ะ
ยำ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  โอปาติเทโอปาติเทเทนาโอปาติยาโอปาติ
Cows in the pasture, moo
เปิดเปิด
Cows in the pasture, moo moo moo.
เปิด
<laughs> มันจะร่วง
นี่ใช้มือเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ มาถึงขั้นตอนการชิมข้าวจี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ฟินเวอร์เลยค่ะ อาหารเย็นวันนี้
Little red wagon painted
สุดยอด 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 มันเป็นอาหารที่แสนวิเศษมากเลยนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องตะวันเป็นยิ้มด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ
<laughs>
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by
ฝากเพื่อนๆมา
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องตะวันเป็นยิ้มด้วยนะคะและอย่าลืม
2.
กดติดตาม
<laughs> แต่หนูจะกินหมดไหม ค่ะ
เดี๋ยวจะเหลือไว้กินตอนเช้าด้วย
โห มันอร่อยขนาดนั้นเลย
โอเคเหลือไว้กินตอนเช้าด้วยนะครับพ่อ
ไปนู่นแล้วแม่นไปนู่นแล้วตะวัน ว้าว แม่นตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
Skip to my
แม่น ไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว โอ้โห มันไม่กลัวคนเลยนะคะเพื่อนๆ
Love is true. Found my partner, love is true.
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ไปลงมาจุ๊บ
โอ้อร่อยมาก อร่อยมาก ฟินเวอร์นั่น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 
ง
นั่นนั่น
ง งงง
ฟินเวอร์เลยค่ะ
ส้อมหรือช้อนก็ได้ เอามาพลิก